โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองเจ็ด ตั้งอยู่เลขที่ 45/4 หมู่ 8 ตำบลคลองเจ็ด อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่จำนวน 2 ไร่ เปิดให้บริการเมื่อปี พ.ศ. 2542 วิสัยทัศน์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพที่ได้มาตรฐานให้บริการแบบองค์รวมภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมประชาชนสุขภาพดีอย่างยั่งยืน พันธกิจ พัฒนาระบบบริการให้มีคุณภาพและมีมาตรฐานอย่างต่อเนื่อง พัฒนาคุณภาพดูแลสุขภาพแบบองค์รวมและเชื่อมโยงสู่ชุมชน เสริมสร้างการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายสุขภาพในการจัดการสุขภาพที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชน สร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชนเพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืน พื้นที่ติดต่อ ทิศเหนือติดกับอำเภอวังน้อย ทิศใต้ติดกับอำเภอธัญบุรี ทิศตะวันออกติดกับอำเภอหนองเสือ ทิศตะวันตกติดกับตำบลคลองหก พื้นที่รับผิดชอบจำนวน 9 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ 1 ถึงหมู่ 9 ข้อมูลประชากร จำนวนประชากร 8,766 คน โดยแบ่งเป็นเพศชาย 3,440 คน เพศหญิง 5,326 คน และมีจำนวนหลังคาเรือน 3,998 หลังคาเรือน หน่วยงานราชการจำนวน 1 แห่ง ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลคลองเจ็ด ศาสนสถานจำนวน 1 แห่ง ได้แก่ วัดอู่ข้าว สถานศึกษาจำนวน 4 แห่ง ได้แก่ โรงเรียนจำนวน 2 แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 2 แห่ง เจ้าหน้าที่มีทั้งหมด 9 คน โดยแบ่งเป็นกลุ่มวิชาชีพจำนวน 5 คน และกลุ่มสนับสนุนจำนวน 4 คน บุคลากรที่ได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลแม่ข่าย ได้แก่ นางสาวทิศนา โรจนวงศ์สกุล ทันตแพทย์ชำนาญการ อสม.จำนวน 131 คน สถานะเงินบำรุงยอดคงเหลือ 719,600 บาท ภายนอกอาคารประกอบด้วยอาคารบริการจำนวน 1 อาคาร ภายในอาคารประกอบด้วยห้อง ER ห้อง OPD ห้องแพทย์แผนไทย และห้องจ่ายยาสำหรับผู้มารับบริการ ภายในอาคารชั้น 2 ประกอบด้วยห้องทันตกรรมและห้องประชุม การจัดบริการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองเจ็ด ประกอบด้วย การจัดบริการผู้ป่วยนอก OPD การจัดบริการแผนกฉุกเฉิน ER การจัดบริการรับฝากครรภ์ ANC การจัดบริการคลินิกสุขภาพเด็กดี ซึ่งประกอบไปด้วย ฉีดวัคซีนตามเกณฑ์ ตรวจพัฒนาการเด็ก โดยเปิดให้บริการทุกวันพุธที่ 2 ของเดือน การจัดบริการคลินิกโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD โดยเปิดให้บริการทุกวันพฤหัสที่ 1 กับ 3 ของเดือน การจัดบริการคลินิกทันตกรรม โดยเปิดให้บริการทุกวัน บริการทำฟันปลอมเปิดทุกวันพฤหัสบดี การจัดบริการแพทย์แผนไทยจ่ายยาตามเกณฑ์ การเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงภายใต้โครงการ Long Term Care ควบคุมโรคในชุมชน เช่น การควบคุมโรคไข้เลือดออกในบ้าน วัด และโรงเรียน และโรคติดต่ออื่นๆ นวัตกรรมของตำบลคลองเจ็ด ได้แก่ ธนาคารขยะตำบลคลองเจ็ด โดยการทำ MOU ร่วมกันของทุกภาคส่วน เช่น อบต.คลองเจ็ด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองเจ็ด กำนันและผู้ใหญ่บ้าน โรงเรียนต่างๆ ภายในตำบลคลองเจ็ด ซึ่งประชาชนในตำบลคลองเจ็ดได้มีการคัดแยกขยะและนำขวดพลาสติกมาฝากไว้ที่ธนาคารขยะ นวัตกรรมของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองเจ็ด ได้แก่ ขวดห่วงใย ทำมาจากขวดพลาสติกที่ใช้แล้ว นำมาใส่หน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว เพื่อเป็นการคัดแยกขยะติดเชื้อในชุมชน และถุงใส่ใจ ทำมาจากห่อกระดาษ A4 ที่ใช้แล้ว นำมาใส่ยาให้ผู้ป่วยในคลินิกโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เพื่อเป็นการลดขยะในชุมชน ปัญหาและอุปสรรคการดำเนินงาน ได้แก่ บุคลากรไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับประชากรในพื้นที่ และงบประมาณมีจำกัดไม่สามารถพัฒนาบริการใหม่ๆได้ สิ่งที่ต้องการสนับสนุน เร่งรัดการจัดสรรเงินตามผลงานจากโรงพยาบาลแม่ข่าย จุดแข็ง มีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง อบต.คลองเจ็ดสนับสนุนงบประมาณในการจัดดำเนินโครงการที่เป็นปัญหาในพื้นที่ เช่น โครงการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงในชุมชน โครงการ Long Term Care และโครงการชมรมผู้สูงอายุเป็นต้น กองทุนโรงไฟฟ้าวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างต่อเติมห้องฉุกเฉิน และห้องน้ำผู้ป่วยในปีงบประมาณ 2568 จำนวน 945,000 บาท และสนับสนุนกระเป๋าปฐมพยาบาล ที่ประกอบไปด้วยเครื่องวัดความดันโลหิต และเครื่องเจาะน้ำตาลปลายนิ้ว จำนวน 131 ชุด ให้กับอสม.ในพื้นที่ออกปฏิบัติงาน รพ.สต.คลองเจ็ด มีรถยนต์อำนวยความสะดวกในการส่งต่อผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถเดินทางไปโรงพยาบาลเองได้ โดยรถแอมบูแลนซ์สนับสนุนจากโรงไฟฟ้าวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดอ่อน บุคลากรไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับประชากรในพื้นที่ รพ.สต.คลองเจ็ด ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ